โอ้โห cosmis มันเบาจริงๆ <laughs> ว้าวอ่ะ มาชมหน่อยไหม อยากดูล้อ สีแปลกๆใช่ไหมสีนี้มาแรงมากๆ นี่ โอ้โห ดู ศูนย์หกสี่ ตัวนี้ใส่รถตู้นะครับ All New Computer ใครอยากซิ่งอยากหรูมาในคราบของ X ต้องบอกว่าเป็นรุ่นนะครับ ดี เอส ศูนย์หกสี่ มาใกล้ๆหน่อยดู ดูผิวสี ตัวนี้เป็นสี lucite เลยนะ ดูเม็ด metallic ระยิบระยับ พร้อมทั้งงาน angle milling ตรงนี้ แล้วก็มีมุมตรงนี้ แล้วขอบตรงนี้เรา machine เงา ตัวหนังสือ โอ้โห เป็นลายซิ่งที่ดูพรีเมียมมากๆ เอ้า เดี๋ยวมาดูลายซิ่งพรีเมียมแล้วใช่ไหมมาดูลายซิ่งดุๆกันตัวนี้ นี่ Type R ดุพอไหม หรือจะเป็น เอ็กซ์ ที นี่พอไหม โหดพอไหม นี่ ศูนย์ศูนย์หก มีให้เลือกใช้ตั้งแต่รถ city car eco car จนไปถึงรถสไตล์ พี พี วี เลย อยากสุดต้องมาหยุดที่นี่นะครับ เอ็กซ์ ที ศูนย์ศูนย์หก อาร์